ครับผม ข้างหลังผมก็คือสปินเวย์นะครับ ของเขื่อนลำปาวครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่ตรงจุด ปล่อยน้ำล้นครับ วันที่ห้านะครับ วันนี้วันที่ห้าพฤษภานะครับหกเจ็ดเป็นวันหยุดนะครับ พอดี อ่าขับรถ มาดูบรรยากาศของเขื่อนลำปาวครับ ตอนนี้ก็คือ ตรงประตูระบายน้ำล้นฉุกเฉินนะครับ อ่าสปินเวย์ครับ นี่แหละครับ ระบายน้ำล้นนะครับ ออกมา ก็ถือว่า ตอนนี้ก็คือระบาย สี่บานเลยครับ นะครับ เพื่อจะลงไป ใน ของตัวลำปาวนะครับ ผ่านอำเภอเมือง แล้วก็อำเภอกำมะลาไสยนะครับ ลง ไปบรรจบที่ น้ำชีนะครับ ในเขตจังหวัด ร้อยเอ็ดครับ ครับบรรยากาศวันนี้ แต่ถามว่า เขื่อนลำปาวตอนนี้นะครับ ฝนยังไม่ตกเลยครับ แต่ว่า ระดับน้ำเมื่อเทียบเมื่อเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ถือยังถือว่าสูงนะครับ ก็ต้องเร่งระบายน้ำเพื่อจะรองรับกับ ฤดูฝนนะครับ ที่จะเข้ามา ในปีนี้ครับผม นะครับ เอาบรรยากาศมาฝากครับผม สวัสดีครับ